หิว
หมอครับว่าแต่เปิดถ้าไม่ว่ากันงี้เชิญขอหมอสัก5,000ไว้ซื้อข้าวกินได้ไหมครับ
อะไรนะ
ขอ5,000ได้ไหมครับหมอมาซื้อข้าวกินครับ
ไม่กูมาชุบมึงแล้วกูต้องจ่ายตังค์ให้มึงอีกเหรอ
หมอต้องพูดว่าหมอมาชุบคุณ
มาชุบคุณ
หมอมาชุบคุณ
โทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คุณหมอมาชุบคุณแล้วเนี่ยคุณหมอต้องจ่ายตังค์ให้คนไข้อีกเหรอครับ
ครับคุณหมอไม่ก็อย่างว่าคุณหมอเป็นอาชีพ
ไอ้เหี้ยความเป็นใจมาพูดเอาความเป็นใจมาพูดล้วนๆเลย
ตอนแรกกูก็คิดแหละ เห็นพี่แบงค์งานมาเมื่อวานไง กูเลยไปนอนดูเมื่อคืนอุ้ยเฮียกูต้องเล่น
ไม่เอามึงตายเพราะกิจกรรมเขาห้ามชุบ
ไอ้กูไม่จอน
เกี่ยอะไรกิจกรรมต้องชุบ
ไม่เกี่ยว
เออเฮีย
เจอในประเทศครับ
เจอประเทศน้อง
ก็สวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะเพราะ
พี่แบงค์พี่ฆ่าไปกี่ตัว
ฆ่าเฮียอะไรกูเป็นหมอไอ้สัตว์มึงต้องถามว่ากูช่วยชีวิตคนไปกี่คนมากกว่า
เออพี่เจอกี่คน
เฮียเดี๋ยวปั๊มคนยิงสกัดให้เฮียไม่ได้ทำเฮียเลยยิงอย่างเดียวเลยสัตว์แต่แม่งก็มันอ่ะกูชอบแม่งสนุกดี
แม่ละพี่กู
สนุกนะพี่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
มัน save ชีวิตเพื่อนอะไรแม่งมันดีช็อตเวลา
ถ้ามันมีกิจกรรมอย่างเงี้ยแบบเหี้ยมัน
แม่งมัน
ประเทศเราควรมีนะ
แจ๋ไม่ได้กดหมอไม่ได้กดหมออ่ะแล้วเขารักษาให้ไหมอ่ะ
ไม่น่ารักษาให้นะ
แต่ย้ำเบาเองเยอะเบื่อ
กดหมอไปเลยแบบเดียวก็มาแล้วหมอ22 คน
ก็บอกแล้ว
เอากัญชาไปเสพเลยวะ
นี่รถสรุป
เที่ยงคืนนะ
แป๊บนึง
สวัสดี
เที่ยงคืนรีนี่วะยังก็เสพสักอันหนึ่งก็พอมั้ง
ก็สวัสดีการจอมยุทธทุกท่าน
สรุปรถได้ไงอะ
รถยังไง
เฮ้ยทำไมเข้ามาตายกันเหรอ
เข้ามาตายเพื่อนมาแล้วหมอมาแล้ว
ก็สวัสดีจอมยุทธทุกท่าน
ไอ้ชี้นี่ตายปลอม
ดีนะนอนทันอ้าวนี่ดำเหรอวะ
ใช่ใช่ไอสรุปเดี๋ยวรอใช่ไหมป้าไอเรื่องกุญแจ
เหรอเหรอ
ไปว่าไงว่าไอ้สัตว์
นี่ป่ะ
วีน
เอาไอ้เฉินตายอ่ะ
เพื่อนตายอย่างประเทศนู้น มึงตีไงสัตว์
ไอ้บัง
ไป
ขอไอ้รถทะเบียนไอ้30030เนี่ย เลข77
ตอนเด็กพี่เป็นหัวโจกปะ
30นะ
เลย ทำไมกูต้องดูเป็นคนเกเรผมดูเป็นคนเกเรขนาดนั้นเลยเหรอวะเขาดูถามจริงวะเอ้า เฮ้ยอย่างที่บอกคนดูบอกเกิดไหมนะว่าคืนนี้ผมจะไม่ขอ stream เช้าอันนี้ขอบอกคุณผู้ชมก่อนเลยไม่ไหวจริง ขอพักหน่อยครับไม่ไหว คืนนี้ไม่เช้านะผมย้ำว่าคนดูให้ตายเลยว่าคืนนี้ผมจะไม่เช้า
ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ
ที่ทำเฮียไม่บอกหมออะไรสัตว์
เปาคนนี้ครับ
ใจเย็น
คนนี้
รู้แล้วเห็นแล้ว
ด่วนครับ
มึงจะโวยวายทำไมโอ้โห
มีเด็ดไม่มีครับมีเด็ด
ได้ไปตู้เปล่า
I have
ไม่มีเลย
I have JIG
เย้
ไปตู้เปล่าไปตู้เปล่าบัง
ใจเย็นครับผอผมครับใจเย็น
ไปตู้เปล่ากูจะไปเอาเกาะ
เอาครับ
ชุบจะไม่ได้เลยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย
คุณหมอครับนี่ผม
เพื่อนกูไงเพื่อนโดน
บักตายนี่ฉีดยาคืนได้ไหมครับบักตายมันแบบว่า
9ครับ9ครับ9ครับแล้วจ่ายเงินมาก่อนครับจ่ายเงินมาก่อน500ครับ9ครับ
เฮ้ยคุณหมอครับว่าฉีดยาด้วยได้ไหมครับเพราะผมบักตาย
ฉีดยายังไงฉีดไม่เป็นครับผมฉีดไม่เป็นครับ
ผมหมอปลอมไม่ใช่หมอปลอมหรือเปล่าครับทำไมฉีดยาไม่เป็น
รับตำแหน่งก็ฉีดไม่เป็นน่ะทำไมอ่ะก็ฉีดไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยทำไมหมอพูดอย่างเงี้ยกับคนไข้อะครับ
ก็ฉีดไม่เป็นไง
ไม่แต่หมอก็คือต้องฉีดยาเป็นสิครับไม่คุณเป็นหมอได้ไงอะครับแบบนี้
จ้าฉีดยายังไงวะ
ผมฉีดไม่เป็นครับผมเข็มเล็กครับ
เอาเลยป่ะพี่
ไม่เอาเคลียร์ไม่เอานะอย่ามีปัญหากับหมอเลย
อย่าเลยอย่าเลย
เขาเป็นผู้เลย
หมายถึงคุณหมอเอาพี่ผมเลยเปล่าผมจัดการให้
ไม่ใครอ่ะใครอ่ะใครเนี่ยใครอ่ะไอเนี่ย
ครับผมเฉินครับเฉินครับเฉินครับ
อ๋อไอเฉิน
ครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไปพูดอย่างเงี้ยเฮ้ยไปเรียกผมไอเฉินนะเอามาอยู่ดีเรียกผมไอเฉินนะหมอ
โทษพอดีไอ้นี่ไอ้ดูดาราไปเยอะดูหนังเยอะไงอย่างเงี้ยเลยเรียกเฉินเฉินอะไรอย่างเงี้ยโทษทีไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจ
หมอครับผมเกรงว่าจะโดนโกนส้นตีนนะครับเนี่ย
ไม่แต่หมอฉีดยา
ว่าจะโดนส้นตีนไปไหมครับ
หมอฉีดยาผมก่อนครับ
อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับอยู่ยันเช้าก็ได้ครับผมไม่เป็นไรเลยครับเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยฮะ
ครับ
เรามาโดยสันติป่ะครับเราไม่ได้มีอาวุธนะ
ไม่แต่อาวุธหมอคือปากไงตอนนี้หมอด่าผมไม่อยู่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ ก็มาดูเฉย
หมอฉีดยาให้ผมสิผมรอฉีดยาอยู่ครับหมอ
จ้าฉีดยาไงวะฉีดไม่เป็น
พี่เฉิน
เขาให้ฉีดแค่ตลอด
พี่เฉินครับ
ไม่ก็แบบมันบักตายเขาบอกฉีดให้ได้ไหมเขาบอกอยู่ที่หมอเลยครับเพราะว่าวันนั้นหมออะไรหมอคนนึงหมอเม้งเหลือสักอย่างที่คนนั้นเขาฉีดให้ผมเขาบอกว่าเห็นว่าเป็นบักตายเขาเลยฉีดให้เขาบอกแต่ว่า
ลุงเป็ดยศใหญ่กว่าผมเอาเลยลุง
อ๋อไม่ฉีดไม่ฉีดอันนี้ไม่ฉีดอันนี้ไม่ฉีด
หมอผมบักตายอ่ะ
ไม่ฉีดไม่ฉีดไม่ฉีดไม่มีนโยบายฉีด
ใครเป็นผอเดี๋ยว
คุณหมอเป็นผอนะ
ใช่ผมเป็นผอแล้วยังไงต่อ
ไม่หมอก็ฉีดยาให้ผมหน่อยครับ
ไม่ฉีดไม่เป็น
คือเนี่ยตอนเนี้ย
หมอปลอม โคตรเซ็งเลยหมอปลอม
หมอปลอมใครพูดหมอปลอม
ผมไม่ได้พูดน้องพูด
ตอนเนี้ยพี่คือตอนเนี้ยไอ้นี่มากเลย
อะไรหรอ
กระตุกมากเลยเนี่ยดูดิ
ใช่หรอคอมกระตุกหรอ
มันกระตุกมากจริงหน่วงแล้วมันหน่วงอ่ะเมื่อกี้ที่ผมไปสู้อ่ะ
ดูดิดูตัว
นึกถึงอะไร
ก็อะไรนะคุณปอ
อะไรนะ
I have CPU
ได้พี่ตีพูดไป
JB JB JB
ใครว่า
ใครพูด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 
มาเกี่ยวเด้อ
เดี๋ยว เนี่ย
ไปเป็นแบบรถเนี่ยเป็นแบบรถ
กระตุกครับกระตุกมากเลยครับ
อยากลองมากเลยครับอยากลอง
ดูดิ
คิดถึง I have CPU
ใช่ครับ
ใช่ครับคิดอะไรไม่ออกคิดถึง I have การ์ดจอครับร้านนี้ดี
JB JB มีส่งอันนี้ส่ง
หยอกครับหยอกแหม เสียงลำคอ
ส่ง FC พี่เฉิน
เขาบอกว่าการบริการที่ดีคือการบริการหลังการขายนะครับแล้วก็จุดเด่นมันเป็นจุดเด่นของ I have
พี่สมชายครับ
ครับผม
พี่โนมายังครับแล้วพี่สมชายเดี๋ยวไป trade เหล็กก่อนครับมันจะได้ไปเตรียมอาวุธครับ
ไม่ trade เหล็กพี่ไป trade ให้แล้วครับ
อ๋อ trade ให้แล้วใช่ไหมพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่สมชายขอบคุณครับ พี่สมชายแล้วพี่โนนะครับวันนี้จะขอกระสุนพี่โน
นั่นน่ะสิ
วันนี้ยิงจนลาบไปหมดแล้วฮะ
ติดคิวหรือเปล่านะ
โอเคครับพี่แล้ววันนี้เราจะเอามันเข้าตู้
แน่นอน
ของขึ้น
ครับ
แน่ต้องนอนเตียงอีก เราไว้ไม่ใช่เหรอไว้อยู่ถ้านอนเตียงบ้านเราไว้อยู่ครับ ไม่วันนี้ผมจะไม่เช้า ดูตาผม ดูสายตาลูกผู้ชายของผม ผมจะไม่เช้าอย่างเด็ดขาด
คุณหมอ
ไปละ
นี่ดูสายตาลูกผู้ชายของผมด้วย เป็นไง That's the way อ่าฮะอ่าฮะ I like it อ่าฮะอ่า
ฮะอ่าฮะหรือไม่จ่ายค่าหมอด้วยนะเฉินน้องเชี่ย
ใช่เหรอ
ที่โดนแบ็คลิสต์กันหมดเลยอ่ะ
กูก็จ่ายหรือก็จ่ายอ้วนสิพี่ชายแค่โอ้จ่ายค่านอนให้น้องมันเป็นมันหนักหนาไง
หนัก เขาเรียกว่า
ขี้งกเลยเดี๋ยวนี้หรือนี่ขี้งกนะไม่เหมือนเดิมเลย
เขาเรียกว่า
ตั้งแต่ได้ดิบได้ดีม่วงผู้หญิงอยู่ที่โต๊ะบาคาร่าแล้วเดี๋ยวนี้คือแบบว่าเนาะกับน้อง
ใต้สำนึก
600 700ช่วยน้องไม่ได้เลย600คือไม่ได้เลย
สาธารณประโยชน์เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ common sense อะ
ไม่นี่คืออัวไม่หรือฟังก่อนนี่คืออัวโดนฆ่าที่เอาคนเข้ามาช่วยธนาคารเอาบ้าน700,000อัวจะเหลือเท่าไหร่อัวไม่มีตังค์แล้ว อย่าว่าอย่างงี้อัวขอ100,000ได้ไหม
500ด้วย
อัวขอ100,000ได้ไหมติดตัว
อติเปิด บอลสเปนให้
พี่ชายอัวขอ100,000ได้ไหม
บอลสเปนคู่ไหน
ส่งไป
เอาบาซ่าหรือว่าบียาริวด้วย
โอ้โหสัตว์บอลก็รับ แล้วปัญหาคือรับพวกกันเองด้วยกูโคตรชอบ โอ้ไม่เลือกงานไม่ยากจนแดกกันเองกันรวยดี เงินทองกินกันความสัมพันธ์ไม่มีเปลี่ยนโอ้ของแท้
เปลี่ยนแน่
เนี่ยแหละคนจีนชัด
ๆนี่แหละเอสปันยอนมาแล้วบียาริว
พี่ชายว่าขอ100,000ได้ไหมว่าไม่มีตังค์แล้วว่าเหลือ7,000เอง พี่ชายสุดที่เลิฟสโบตี
ถ้าวันนี้ได้บอลเดี๋ยวให้เลย100,000
ไม่อย่างนั้นขอติดตัวก่อนได้ไหมไม่มีตังค์
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าได้รอ
ไม่งั้นขอ10,000ก่อนได้ไหม
ไม่ขอตีสามได้ไหม100,000ให้เลย
ไม่มีตังค์ครับยาสโบตี <laughs> ขอ10,000ได้ไหมติดตัวไว้ครับยาไว้นอนเตียงเลยเถอะไม่มีตังค์แล้ว โดนไป700,000แล้วว่าไม่เหลือแล้ว จริงๆ พี่ชาย10,000ได้มุ้ย พี่ชาย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
แป๊บนึงนะโอ้ดูเลขกัน
769 769 769
806ครับพี่ชาย
769 769 769
ไอ้แจ็ค
769
10,000ไม่อยากแยกกูนะ
769
พี่น่ารักอะพี่สุดที่เลิฟไหนมาหอมหน่อย
ไม่ต้องหอม
น่ารักที่สุดครับพี่ชายของอ้วมงมงม
เมื่อไหร่
น่ารัก เรียหูให้ด้วย
เมื่อไหร่ดูไว้มันจะไปเอาจูนได้วะ
อะไรนะพี่ชาย
เมื่อไหร่ดูไว้มันจะขึ้นไปเอาของจูนกันได้สักทีอ่ะ
เมื่อไหร่ด้วยโอ้โหมัน
มีขึ้นมา30 ใบฮะ
มีให้ขึ้นเหรอนี่อันนี้เริ่มมีให้ขึ้นเหรอ
มันคืออยากจ้างอ่ะอยากจ้างดูไว้ขึ้นอ่ะ
อยากจ้าง
ขึ้นไปจูนแบ่งกล่องจูนเหรอ
เหรอ
แบ่งให้300,000เนี่ยว่ากันไปอะไรเงี้ย
ไม่คือมันมีคนพร้อมขึ้นอยู่แต่ว่าปัญหาคือพวกอัวไม่มีไอ้นี่ไงบัตรเดสโซน
บัตรมีแต่ว่าขึ้นเป็นหรือเปล่านี่สิประเด็น
ไอตอนนี้พวกมันอ่ะขึ้นกันเป็นแล้วไอ้ดำก็เป็นแล้วไอ้บิลลี่ก็เป็นแล้ว
อยู่ฮะ
โทนี่วันนั้นก็เกือบได้ ส่วนของอัวคือใกล้เคียงที่สุดแล้ว วันนั้นกุญแจดำมาอันหนึ่งอะดอกนึง
เขียนที่สุดดอกเชี่ยของลื้อได้เชี่ยสุด
อ้าวมันพูดอย่างเงี้ย
ไอ้แจ็ค
ไม่ใช่พี่ชายสุรักที่อ้วนยิงขาไปแล้วนะ
หรือไปจ่ายตังค่าหมอหมอไม่ไปไหนนะเพราะเขาไม่ได้ตังค์
600ยังยืนเอากูน้ำเชื่อจริง หมอใส่บินผมเลยหมอใส่บินผมเลย
โหหน้าเนียนซะด้วย
มีคนจ่ายให้แล้วมีคนจ่ายให้แล้วไม่เป็นไรหรอก
โอเคขอบคุณครับโอ้ยน่ารักอะหมอ
เรื่องเล็กน้อยว่ะ
หิว
หมอครับว่าแต่เปิดถ้าไม่ว่างกันงี้เชิญขอหมอสัก5,000ไปซื้อข้าวกินได้ไหมครับ
อะไรนะ
ขอ5,000ได้ไหมครับหมอมาซื้อข้าวกินครับ
ไม่กูมาชุบมึงแล้วกูต้องจ่ายตังค์ให้มึงเหรอ
หมอต้องพูดว่าหมอมาชุบคุณ
มาชุบคุณ
หมอมาชุบคุณ
โทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คุณหมอมาชุบคุณแล้วเนี่ยคุณหมอต้องจ่ายตังค์ให้คนไข้อีกเหรอครับ
ครับคุณหมอไม่ก็อย่างว่าคุณหมอเป็นอาชีพ
ไอ้เหี้ยเอาความเป็นใจมาพูดเอาความเป็นใจมาพูดล้วนๆเลย
ไม่คิดว่าลงชุดเลย
หมอช่วงที่ผมแย่
หลุดโลหลุดโลหลุดโล
ช่วงที่ผมแย่ครับหมอขอสัก5,000ได้ไหมครับหมอ
2,000ได้ไหม2,000
เอา2,000ก็เอา806ครับหมอ
โอเคโอเคโอเค
คุณหมอน่ารักอ่ะหมอชื่ออะไรครับเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ชื่อเปาครับชื่อเปา
โอ้ยชื่อนี้คนใจดีคนชื่อเปาใจดี
คนใจดีคนใจดี
อันนี้จริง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 
แจ็คพูดเพื่อนแจ็คพูดเพื่อนแจ็ค
ชื่อเปาชื่อคล้องกับน้องอ้วนเลยครับชื่อคล้องกับน้องอ้วนเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
มูฮัมหมัด
อะไรเนี่ยไปตรงนู้นไป
มาไกลเลย
ไปจริงไป
มูฮัมหมัดไหนวะเนี่ย
ไปจริงอะพาแย่ได้ไปพาคนตรงนี้ดูแย่ได้ไป
เป้าถ้าตรงเป้ายังดูดีกว่า
ไอ้เป้าเหาอะไรก็มีเยอะแยะอะไรมูฮัมหมัดอะไร
ไม่หมอ
ชอบล้อศาสนาเนี่ยดูดิพวกบูลลี่ศาสนา
เฉินฟัง
ครับหมอ
ฟังเลยเฉินไม่ฟังหมอพูดอยู่ได้พูดนานแล้วเนี่ย
อยากพูด
บอกว่าชุบให้แล้วแล้วก็ให้ตังค์ไปแล้วโอเคไหม
ขอบคุณครับหมอ
2,000
น่ารักครับคุณหมอน่ารักอ่ะ
โอเค
หมอครับหมอว่าแต่ก่อนไปขออีกสัก5ได้ไหม5,000
ฮะ
5,000
ไม่มีแล้วมีอยู่
ในบัญชี
แค่
บัญชี
700
โอนได้ครับหมอโอนได้ครับ
โอนได้
โอนยังโอนเอา700เหรอ
ปล่อยมาดีไป
5,000ครับหมอ
ไม่มีแค่มี500มี500
เอาไม่เอาหมอเกรงใจเกรงใจหมอเกรงใจเอาก็ได้ให้มาแล้วเกรงไม่เอารับไว้ หมอ
ไม่ทันแล้ววันนี้ไม่ทันแล้ว
หมอครับหมอครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับเจอกันครับ
ไหว้สวย
โอ้เจอกันครับ
ครับอุ้ยหมอเอาเฮ้ยอะไรอ่ะหมออะไรอ่ะ
ไม่เมา
หมอที่ผมไหมอ่ะ
เมามันลั่นไม่
อะไรมาเมาลั่นคืออะไรอ่ะหมออะไรอ่ะ
ไม่
มือ
กระตุกกระตุกกระตุก
มือมันลั่น
มันไม่ได้ใช้เมาส์ Razer ไอ้มันไม่ใช่ใช้เมาส์ Logitech ไงมันก็เลยแบบมันเลยลั่นนิดนึง
อันนี้เข้าใจได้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 
ถ้าใช้ Logitech มันจะไม่ลั่น
ต้องหาซื้อจีโปจีโป
ไม่มันไม่ลั่นทีเดียวมันลั่นสองทีนะบอกให้ถ้าใช้
เมื่อกี้มันลั่นโทษทีเมาส์พี่ใช้มันไม่ใช่ Logitech ไง
ถ้า Logitech ลั่นสองทีครับ
อ๋อใช่เหรอครับ
ไม่ มาเพื่อขายจริงนะเราเนี่ย มาเพื่อขายจริงนะ มาเพื่อขายจริงนะสุดยอดจริงนะแน่วแน่
เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอ
ครับครับคุณหมอเปาดีครับ
ครับครับอย่าเจ็บตัวมาโรงพยาบาลนะครับ
หมายถึงว่าโอ้ยเก่าซะด้วย อยากไปไม่ไปเอง
ก็ไม่
เฮ้ย
เดี๋ยวลำบากตอนแก่
อยากไม่ไปเอง
อย่าเก่าให้มาก
จริง
เดี๋ยวลำบากตอนแก่นะ
ถ้าถอดเสื้อคลุมก็มาต่อยกันได้เลย
ไม่หมอพูดตรงนั้นไม่ต้องไปก็ได้อยู่นี่นั่งนี่ก็ได้
ตาดิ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 
กลัวไม่ได้ไปหรอกเขาทิ้งแล้วเนี่ยหมอดูทิ้งแล้วเอา
ยิงตกลงมาดิ
เหมือนหมอจัด
ได้นะกระทืบได้นะกระทืบได้นะ
เอาให้
กระทืบได้เหรอกระทืบได้เหรอ
กระทืบดิรออะไรอ่ะกระทืบเปิดดิเปิดดิ
เติมเสร็จแม่งบอก
ผมไม่เปิดครับเอ้ยอย่าทำครับอย่าทำครับอย่าทำ ครับพี่ผมปกป้องพี่อยู่3090ครับผมปกป้องนะอย่านะอย่านะครับ เป็นไง
มึงนี่มัน
เขากลับไงสรุป ไม่เขากลับไงสรุป
มึงนี่มันทำดีหวังผลจริงจริงๆนะไอ้เกียร์
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เฉินมึง
ครับผม
คุณยิงผมเหรอ
เปล่าครับเปล่าเลยครับเปล่าเลยครับ
มึงคุณยิงผม
ทำไมสับเตอร์สรรพนามมันฟังแล้วแปลกจังเลย
คือ
มึงคุณยิงผม
คุณควักปืนแล้วคุณคลิกขวาคุณยิงผมเลยเหรอ
เอาไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเมื่อกี้คุณหมอดูผิดแล้วครับผมไม่ได้ทำครับคุณหมอ
แล้วใครยิงอ่ะ
น่าจะเป็นลมแดดครับหมอเพราะว่าหมออย่าลืมว่าหมอยืนกลางแดดแล้วคุยกับผมนานแล้วถูกไหม
ไม่มีคนลงมา
เฮ้ยหมอไหนไปนี่ไงไปไง
อันนี้เพื่อคุณหมอจะร้อนครับ
เอาอย่างนี้ไม่จบนะเฉินยิงพี่อ่ะเอ้ยเฉินยิงผออ่ะ
หมอจริงหมอก็ไม่น่าจะได้กลับมาแล้วแล้วก็ยืนอยู่ในเขาก็ทิ้งหมอกันไปแล้วล่ะ
ต้นไม้ใช่ไหม
หมอปลอมปะเนี่ย
ไม่
เราไปเต้น
น่าจะต้อง
ครบแล้วนี่
ไม่จบอย่างนี้ไม่จบชัวร์ เอากูไม่จบอ่ะเอาหมอไม่จบอ่ะ
หมออ่ะหมอฟังผมขอโทษผมขอโทษ
อะไร
ผมขอโทษได้ไหม
เลิกว่าไม่ได้กลับ
ผมขอโทษได้ไหมผมขอโทษ
ไม่จบไม่ยอมไม่ถูกต้องเอาจริงยิงแล้วชุบขึ้นมาไม่จบคือโอเคร่างกายมันหายแต่ใจมันไม่หาย
หมอผมขอโทษ ผมขอโทษ
ไม่มันเกินเหตุเกินไปเฉิน
หมอที่เมื่อกี้หมอเอาตีนหมอเตะใต้ไข่ผมยังไม่พูดอะไรเลย
ผมบอกแล้วไงว่าหมอมันเบิ้ล
อ่ะเห็นไหมผมเมาเบิ้ลบ้างไม่ได้ไง
มึงเบิ้ลแบบคลิกขวาคลิกซ้ายมึงตรงใจเบิ้ลอย่างนั้นไม่ใช่
ยิงได้ทีเดียวก็ยิงได้เหมือนกัน
สองมาตรฐาน
โอเคตามนั้นเฉินไม่เป็นไรถอนสปอน
เฮ้ยหมอ ต่อยผมเลยหมอต่อยผมเลยต่อยผมไม่สะสม ผมนี่มันเร็วจริงๆต่อยผมหมอต่อยหน้าผมไม่สะสม
ถอน
หมอต่อยหน้าผมหมอต่อยหน้าผมจะครับ
หมอไม่เอาคืนหรอกหมอไม่เอาคืนแต่หมอถอน
หมอต่อยหน้าผมหมออย่าทำอย่างนั้นครับหมอ หมอครับไหว้ครับหมอไหว้สวย
นั่นแหละ
ไหว้สวย
ผมคุณไม่ยิงผมก็จบ
หมอไหว้สวยครับ
ยิงผมได้ยังไงอ่ะคุณยิงผมได้ยังไง
ปืนลั่นครับหมอพี่แจ๊ดครับปืนพี่ลั่นไปเองครับหมอครับ
โอ้โหพี่แจ๊ดปืนลั่นไปเอง
ครับหมอ อุบัติเหตุครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปปรึกษาก่อนว่าเขาเอาไงต่อว่าคุณยิงผม
ไม่เขาควรจะปรึกษาว่าเมื่อไหร่หมอจะกลับ
เขียนต้องขึ้นหออีกสักนัดดิอีกสักนัดดิอีกสักนัดดิ
ฮัลโหล
หาเรื่องกูโดนด่า
ฮัลโหล
เขาก็ไป
เขียนใหม่เดินใหม่เดินใหม่เดินใหม่กันพี่เดินใหม่กัน
โอ้โหไม่เอาไม่ไปเนอะ
ไม่ไปจริงๆไม่ยอมไปจริง
ๆ headshot เลยครับ
ประเด็นเฉินประเด็นคือเขาไปฟ้องว่าพี่ยิงเขาตาย
โอ้โห
ไม่เราไปฟ้องลุงเป็ดเราไปฟ้องตำรวจได้ป่ะเคสเนี้ย
ไม่ได้
ลูกสาวก็สิลูกสาวก็เป็นหมออยู่ลูกสาวอาเจิญน่ะ
ใคร
อานิ
อานะ
ใครว่าฮานิใครว่าฮานิ
ผมแหลงใต้ครับโทษที
อ๋อ
เออ ไป
แกล้งลูกสาวเขาก็ได้พอเราไปแกล้งลูกสาวก็ได้
ไม่เป็นไรหรอกลุงเป็ดเรากลับบ้านดีกว่าผมมีแผนในใจแล้ว
คุณหมอผมนวดขาให้ครับคุณหมอเปาครับผมนวดขาผมนวดขาให้นะ
เฉินสายไปแล้วสายไปแล้วกูจริงจังด้วยเฉิน
คุณหมอนวดขา
กูจริงจังด้วย
คุณหมอช่วยเฉินนวดขา
มึงไม่มีสิทธิ์มายิงกูตรงๆป่ะไม่มีสิทธิ์มายิงกู
ขออย่าเดินครับเดี๋ยวเส้นยึด
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่ให้
เส้นยึดเดี๋ยวเฉินไปส่ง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 
ไม่อุ้ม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 กลับ
เพชรแดงมันขายราคาอะไหรวะ
1,000พี่
คุณหมอสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
หมอเชิญรักหมอนะเชิญรักหมอนะครับ
กลับเลยครับกลับ
กูละชอบจริง โอ้โหกูละชอบจริง
ไปชัวร์นะไม่วนนะ
เดี๋ยวกลับมาอีกเดี๋ยวกลับมาอีก เฮ้ยวันนี้เราอยู่เยอะว่ะตีโอ้ไหวนะไปดิ
ไหวดิก็ไป
ล่าดิล่าดิล่าเลยล่าเลย เฮ้ยทุกคนไปเลย
ไป
ไม่มีใครเลยเลเวลอ่ะ
ล่าบ้านมันดิบ้านมันดิบ้านมันดิใส่ของ
ไปซื้อของไปซื้อของก็ได้
กับพ่อปลาจะหมดแล้วเพื่อนเติมพ่อปลา
มาดิใส่ของบ้านมันดิ
เก็บกุ้ง
ไม่เขาเที่ยงคืน
เก็บกุ้งเพื่อนไปเลย
อีกเที่ยงคืนอีกเที่ยงคืน
ไม่ไปซื้อยา
ไม่ถ้าเที่ยงคืนก็ไปเซ็ตของพี่
เออก็เอามาก่อนเลย
ของเลเวลกันไปของเลเวลกันทั้งนั้นอ่ะ
ร้อนเลย
โอ้ยเฮียกูเพิ่งกลับมาไอ้ตัดเอ้ย
ไปเร็ว
ไปเซ็ตของเลเวลกันใครแบบไม่เซ็ตอะไรเงี้ย
โชคเบิกโชคพี่ไปด้วยโชค
พี่นะ
เขาไปก่อนนะครับ
ช่วยต่อนะ
แจ็คไปด้วยแจ็ค
ไป
ไปด้วยนะ
ชิโร่มีแต่แท็กว่ะน้อง
48ล่ะ
48มันต้องไปพาวมั้ง
บ้ามันไม่ต้องพาวรถนี่
ก็มันไม่อยู่อ่ะ
ต้องพาวโทนี่ลุงก็ไปพาวเหมือนกัน
เหรอ
มันไม่อยู่อ่ะ
จะไปกับใครวะ
ไปเขาหน่วยเลย
โอเคโอเค
Let's go ไอ้ขับแป๊บนึงนะผมไปเอาขนมก่อน
เออเดี๋ยวพี่จะซื้อกล่องซ่อมนะ ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้มาที่ตู้ดีกว่า
ไปซื้อของหน่วยได้ของหน่วยซื้อได้
ไม่ต้องซื้อแล้วพี่ดูไปพี่มีที่ตู้เยอะ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.